สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม ตอนนี้เราก็ไปขายยางมาแล้ว ได้น้ำยางร้อยห้ากิโล หัก หักแล้วจะเหลือเก้าสิบเก้ากิโล ตามบิลเลยครับผม ก็ เดี๋ยวดูวันที่ก่อน เดี๋ยวจะว่าคีโม ยี่สิบหกตุลาคือวันนี้นะทุกคนเนาะ ได้ประมาณนี้นะครับ โลละห้าสิบบาท เสียดายที่ไม่เป็นโลละเจ็ดสิบบาท เหมือนเมื่อก่อนนะทุกคนเนาะ นี่ก็ เปอร์เซ็นต์มันลดนะทุกคน ไปวันแรกได้สามสิบหก วันที่สอง สามสิบเจ็ด วันที่สาม สามสิบแปด แล้วก็วันนี้ได้ สามสิบหก เปอร์เซ็นต์ แต่มันก็ยังดีกว่า ได้น้อยกว่านี้นะครับ เพราะว่าเห็นเพื่อนๆพี่ๆชาวสวนยางคนหนึ่งเขาไปขายด้วยกันนะเปอร์เซ็นต์แค่ยี่สิบสี่เองนะ เปอร์เซ็นต์แค่ยี่สิบสี่อะ แล้ว สมมติว่า เปอร์เซ็นต์น้อยอ่ะมันก็ตีให้เป็นยางแห้งน้อยนะ อันนี้ได้สามสิบห้าป่ะล่ะ เราไม่เคยได้ได้สามห้าโลสักทีเลย เราเคยได้ได้แค่ยี่สิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก แค่นั้นแหละ สามสิบกิโลแห้ง บรรทัดสุดท้ายทุกคน เราไม่เคยได้นะ แล้วน้ำยางร้อยห้าโลนี่เราคือ คือเราไม่เคย ไม่เคยได้นะ ส่วนมากก็จะได้อยู่เก้าสิบกิโลอะ แต่ แต่ช่วงเนี้ย มันเริ่ม ปลายฝนต้นหนาวไง มันยังไหลดีอยู่ เพราะว่าความชุ่มชื้นของสวนยางมันยังมีอยู่ ถ้าเรา ใส่ปุ๋ยบำรุงมันสักหน่อย มันจะดีมากเลยนะทุกคน เพราะช่วงนี้ชักหน้าไม่ถึงหลัง ผมเลยต้องขายเป็นน้ำยางสดเนาะ ทุกทีก็จะขายเป็นขี้ยางเนาะ จะได้แบบ ไปเรื่อยๆ ไม่ต้อง ไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องรีบ ยิ่งขายแห้งมันยิ่งได้ราคาดี แต่ว่าน้ำหนักมันก็จะหายไป ประมาณนี้ครับทุกคน ขายน้ำยางแห้งแต่ละวัน หนึ่งวันได้เท่านี้ ก็พออยู่ได้ครับทุกคน ก็ใครไม่ได้ทำเขาก็ไม่รู้หรอกครับว่ามันได้ แต่มันก็ ทุกอาชีพมันก็ต้องมีการตอบแทนเหมือนทำมันสำปะหลังทำ ทำอะไรก็แล้วแต่มันก็ต้อง อยู่ที่ ความพร้อมของเราด้วย ไม่ ถ้าไม่มีเครื่องมือไม่มีอุปกรณ์แล้วก็ทำเกษตรเนี่ยคือยิ่งปลูกข้าวโพดนะ แต่ก่อนอ่ะจะทำอะไรได้ง่ายๆมากเลย ถึงฝนมันจะแล้งมันก็ทำได้ดีนะ เพราะว่า มันไม่ต้องไปกังวลเลี่ยงเรื่อง <laughs> เลี่ยง เรื่องไอ้นี่ไงทุกคน เดี๋ยวนี้มันเพี้ยมันมี มันมีเพี้ยลงต้นมันใบหงิกใบงอพันธุ์สายพันธุ์ต่างๆที่เขาพัฒนาขึ้นมา มันไม่ทนทานต่อโรค แล้วพันธุ์เก่าๆที่ เราเคยใช้กันอยู่อ่ะ พันธุ์มันนะนะ แล้วก็พันธุ์ข้าวโพดอ่ะพันธุ์เก่าๆที่มันทนทานทนทานต่อโรคอ่ะมันก็หายไปเยอะเพราะว่าช่วงเนี้ยเขาขายผลิตภัณฑ์ก็ต้องขายพวกยาฆ่าแมลงยาฉีดหญ้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมล่ะ คือถามว่าเขาทำให้ตายเลยทีเดียวได้ไหม เราคิดว่ามันน่าจะได้นะแต่เขาคือเหมือนเลี้ยงอะเลี้ยงอาการ เหมือนทำข้าวโพดเดี๋ยวนี้แต่ก่อนไม่มีนะเรื่องหนอน หนอนกอหนอนเจาะอะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้ เป็นกันแทบทุกทุกเจ้าเลยหนอนเจาะ มันสำปะหลังใบหงิกนี่เป็นกันทุกเจ้าเลยแต่ก่อนไม่มีนะใบหงิกอะถึงมึงจะแล้งแค่ไหนมันก็ไม่มี ก็เหมือนข้าวโพดเหมือนกันถึงจะแล้งถึงจะฝนถึงจะอะไรก็แล้วแต่ไม่มีนะที่จะเป็นหนอนมีก็มีน้อยมาก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อะ เกือบ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยก็เป็นไปได้เพราะว่าเราก็เคยทำมานะข้าวโพดนะ แต่ก่อนจะใช้พันเก้าหนึ่งเก้าอย่างเดียวเลย แต่เดี๋ยวนี้มีอะไรไม่รู้เยอะแยะมากมายมีพันนั้นพันนี้พันโน้นตีดีพันนี้ตีดีก็มันมันแต่ก่อนก็มีแค่มัน มันอะไรอะเขาเรียกมันระยองห้ากับเกษตรศาสตร์แค่สองพันเนาะ แต่เดี๋ยวนี้มาอะไรไม่รู้ เยอะแยะมากมาย มีมีก้านดำก้านแดงอะไรไม่รู้มากมายอ่ะ อืมแต่มันไม่ตอบโจทย์สำหรับพื้นที่เราไง ใบหงิก ใบงอ หัวมันไม่ได้อะไรเงี้ย คือเยอะแยะมากมาย ก็นั่นแหละครับปัญหายิ่งคนไม่มีรถ เวลาทำไปนะก็ต้องแบบแบ่ง แบ่งอะไรอะ ไม่มีรถก็ต้องแบ่งค่าใช้จ่ายให้เขาอีกไหวจะปลูกไม่ขึ้นก็ต้องปลูกสองรอบ ก็คือเจ๊งอะประมาณนั้นทุกคนไม่มีอะไรมากวันนี้ก็ สบายใจแล้วทำงานได้แค่นี้ก็ไปนอน นอนได้สบายบือ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม เดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้ไปส่งอีก ต้องบอกกันว่าเมื่อวันนี้กับเมื่อวานน่ะ เมื่อวานไปส่งมามันเป็นเจ๊เจ้าของร้านแต่อันเนี้ยไม่รู้ว่าเป็นลูกจ้างหรือเป็น เป็นน้องเขานะดูจากลักษณะการแต่งตัวแล้วน่าจะเป็นน้องนะน้องสาวนะ เออไม่น่าจะเป็นลูกจ้างหรอกเพราะว่าขี่รถกระบะป้ายแดงอ่ะ คือ ต้องแนะนำเลยว่าถ้าใครมีทุนหนาๆนะเปิดรับซื้อน้ำยางนะหรือว่าซื้อขี้ยางเนี่ยผมว่าดีมากเลยนะทุกคนนะเพราะว่าเวลาเราไปล่องอ่ะผมรู้จักกับน้องคนหนึ่งที่ที่อยู่ภาคใต้เนาะเขาเขาเคยทำงานเกี่ยวกับยางเนาะ ผมก็ไม่รู้หรอกว่ายางเปอร์เซ็นต์มันเป็นยังไง เพราะว่ายางก้อนถ้วยมันจะมี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ปะ เราเป็นคนขายเนี่ยเราขายยางก้อนถ้วยก็รู้แต่ยางก้อนถ้วยไม่ได้รู้หรอกว่าเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์มันเป็นยังไงรู้แค่ว่าถ้าขายน้ำยางสดมันต้องวัดเปอร์เซ็นต์ อ่ะรู้แค่นั้นเลย ยางก้อนก็ตีรวมๆไปแค่นั้น ไอ้ยางเปอร์เซ็นต์ที่เขาได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นพวกพ่อค้าคนกลางไหมที่เอาไปขายให้กับนายทุน เหมือนโรงงานใหญ่อีกทีนึงอ่ะเขาถึงจะให้เปอร์เซ็นต์มา ถูกไหมมีน้องคนนึงก็บอกว่าโอ้โหยางภาคใต้เนี่ยเปอร์เซ็นต์ดีมากเลยตั้ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะเขาว่างี้ อ่า ประมาณนั้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เอ้า ก็แสดงว่าเขาซื้อยางของเรามา เขาให้ราคาเราต่ำๆ ก็แสดงว่าเขาตียางเราเป็นแค่ยาง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ป่ะ เพราะว่าเขาถึงให้ราคามาแค่ ยี่สิบ บาท ยี่สิบหก บาท อะไรเงี้ย คือยิ่งรู้จักคนเยอะ ยิ่งแบบ รู้เยอะนะ ผมคิดว่าอย่างนั้น อืม เพราะว่าผม ผมบังเอิญไปรู้จักน้องเขา น้องเขาก็ทำงานเกี่ยวกับยางไม่ได้ทำนาน แต่ก็พอรู้ว่า เออ ยางเปอร์เซ็นต์ มันมีวัดเปอร์เซ็นต์ด้วย ยางก้อนอะ ยางก้อนถ้วยอะ เออ ประมาณนั้น ไม่มีอะไรมากครับทุกคน ก็ไปแชร์ประสบการณ์สู่ๆกันฟัง ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อาจจะทำน้ำยางสดแค่อาทิตย์เดียว อาทิตย์นี้แหละ ให้ให้มันสิ้นเดือนนี่แหละ เพราะว่าถ้าเจอน้องคนที่ ไปขายวันเนี้ย คือมันไม่ใช่คนเก่าไง มันไม่ใช่คนเก่าแล้วเปอร์เซ็นต์มันหายไป สองเปอร์เซ็นต์ เลยอะ คืออยู่ดีๆเปอร์เซ็นต์หายไป เราต้องเปลี่ยน เปลี่ยนเจ้าใหม่ไหม เขาบอกว่าถ้า ถ้าเปอร์เซ็นต์มันลดอะ เราต้องเปลี่ยนเจ้าใหม่ เพื่อให้เปอร์เซ็นต์ ร้านใหม่อะ มันประคับประคองของเราประมาณนั้น ผมคิดว่ายางผมมันข้นนะ ผมไม่ได้คิดว่ายางผมมัน มันเหลวเป็นน้ำ เพราะว่ายางผมมัน ค่อนข้างที่จะแบบว่ามันขุ่นมากอะ มันเป็นมันมันมันไม่ใช่เป็นสีขาวเหมือนน้ำอะ มันเป็นสีขุ่นๆเลยอะ ประมาณนั้นแหละครับ ผมถึงมั่นใจว่าเปอร์เซ็นต์ยางของผมดี แต่เปอร์เซ็นต์ยางของคนนั้น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นี่ โอ้โห มัน มันต้องไปเจออะไรมา มันถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ย อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจนะ ยาเร่งมากเกินไป น้ำยางมันออกเยอะเกินเหรอ น้ำยางมันออกเยอะเกินจนมันทำให้สารละลาย เนื้อยาง น้ำเลี้ยงออกเยอะกว่าน้ำยางอย่างเงี้ยหรอ ใช่ไหม อันนี้ก็ไม่รู้ครับ คนที่กรีดบาดเนื้อน่าจะเป็นอย่างนั้นมั้ง อันนี้เป็นการเดานะทุกคน โอเคครับ สวัสดีครับ